บันทึกไทยเบฟหน้านี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระราชปณิธานที่จะให้พื้นที่ห้วยทรายซึ่งเคยแห้งแล้งกลับคืนสู่ธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ดุจดั่งมฤคทายวันเมื่อกาลก่อน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีดินแดนที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิดและมีป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์นานาพันธุ์แต่เกือบจะกลายเป็นทะเลทรายจากการถูกบุกรุกพื้นที่เพื่อทำกิน หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาด้านป่าไม้อเนกประสงค์ได้มีการฟื้นฟูระบบนิเวศโดยใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้สมดุลกับทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เพื่อคืนสภาพป่า ดิน น้ำ พืชพันธุ์ และสัตว์กลับสู่ธรรมชาติ โดยยึดหลักการที่ว่า ราษฎรอยู่รอดธรรมชาติก็อยู่รอดด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงประชาชนสามารถรับรู้และนำไปปฏิบัติได้จริงดังจะเห็นเป็นรูปธรรมที่ปรากฏในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกิดผลสำเร็จมาแล้วมากมายนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน